คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้บอกเลยว่าข่าวนี้ตอนเห็นภาพโอ้โหใจหายวาบเลยค่ะเป็นนาทีเฉียดตายอีกครั้งนะคะของคุณเอสกันตพงศ์ค่ะ
ใช่ อืม
คือจู่ๆเนี่ยเจ้าตัวเกิดอาการหมดแรงแล้วก็แบบเหมือนจะล้มทั้งยืนเลยขณะที่กำลังตีแบดกันคุณผู้ชมแล้วเจ้าตัวเนี่ยโพสต์คลิปเหตุการณ์ครั้งนี้ให้เป็นอุทาหรณ์ไปชมภาพกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพเห็นคลิปแล้วมันรู้สึกแบบเป็นนาทีชีวิตเหมือนกันนะเชื่อว่าใครที่ได้ดูคลิปและได้อ่านบรรยายที่พี่เอสเขาเขียนเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยน่าจะตกใจแล้วก็เป็นห่วงไม่ต่างกันเลยค่ะเหตุการณ์ในคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่13ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่เจ้าตัวเนี่ยไปตีแบดตามปกติกับเพื่อนค่ะพอเริ่มตีแบดได้ประมาณ10นาทีจบเกมแรกเท่านั้นแหละก็มาซ้อมต่อใช้เวลาอีกประมาณ1นาทีเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วจู่ๆก็ตามภาพเลยค่ะพี่เอสเนี่ยเหมือนจับตรงหัวใจแล้วค่อยๆนั่งย่อลงไปอ่ะ
เออ
เครื่องกระตุกหัวใจที่ฝังไว้อะค่ะตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่ทราบกันเนาะตอนนั้นนะพี่เอสแบบวูบหมดสติไปเลยแล้วก็แบบ
ใช่
เราลุ้นกันแบบหลายเดือนมากนะกว่าแกจะฟื้นมานะไอ้เครื่องฝังหัวใจเนี่ยคุณผู้ชมมันกระตุกขึ้นมาแรงมากความแรงครั้งนี้แรงชนิดที่ว่ามันกระแทกจากหัวใจดันไปที่หน้าอก
ใช่ เออ อุ๊ย
ลามไปถึงหัวไหล่ทั้งสองข้างค่ะแล้วก็ไปถึงช่องปากช่วงแบบใต้ฟันกรามเนี่ยพี่เอสเขาเขียนบรรยายอธิบายไว้ละเอียดมากว่ามันรู้สึกแบบลามต่อกันไปแบบนั้นเลย
เออ
และผลจากการกระตุกก็คือส่งผลให้ตัวของพี่เอสเองเนี่ยรู้สึกไม่มีแรงค่ะเนี่ยเข่าอ่อนแบบนี้เลย
อ้อทรุดลงไปแบบเนี้ย
คือแทบล้มทั้งยืนอ่ะคุณผู้ชมนะแล้วก็พูดเป็นเสียงเป็นคำออกมาไม่ได้ต้องนั่งลงไปตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะทางคุณแม่ก็รีบนำตัวหนุ่มเอสส่งโรงพยาบาลทันทีรักษาตัวด่วนนะที่ห้อง CCU แผนกผู้ป่วยวิกฤตหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลา3วัน2คืนนะ
โอ้โฮ
ส่วนสาเหตุตอนนี้เบื้องต้นคุณหมอแจ้งว่าเหตุที่ทำให้เครื่องทำงานแบบ แรงมากแบบนี้นะคะเกิดจากณตอนนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจับได้ว่าหัวใจของพี่เอสเนี่ยเต้นเร็วถึง200ครั้งต่อนาทีค่ะ
อา โอ้โฮเต้นเร็วมาก
เครื่องก็เลยทำการกระตุกเพื่อลดอัตราการเต้นที่เร็วเกินไปของหัวใจของพี่เอสนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่สาเหตุหลักที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วถึง200ครั้งต่อนาทีขณะที่กำลังยืนอยู่เฉยๆเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้พี่เอสยังไม่ได้วิ่งนะ
เออ
ยังไม่ได้ตีลูกยืนอยู่เฉยๆยังคงเป็นสิ่งที่อาจต้องใช้เวลาหาข้อสรุปอยู่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายปรับตัวได้ดีมาโดยตลอดค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายโพสต์นี้เอาไว้บอกว่าอยากจะนำเรื่องนี้เอามาแชร์กับคนที่ป่วยด้วยโรคนี้เหมือนกันแล้วก็หวังว่ายังได้มีโอกาสมากพอในชีวิตนี้ค่ะที่จะได้มาแบ่งปันเรื่องราวเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นไม่มากก็น้อยอ่ะคุณผู้ชมใครที่เคยมีอาการคล้ายๆพี่เอสเนี่ยนะสังเกตตัวเองบ่อยๆรวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยถ้าเกิดว่าไปออกกำลังกายหนักหน่วงอะไรเกินไปเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย
ใช่ ใช่ค่ะส่งกำลังใจให้คุณเอสให้คุณเอสแข็งแรงเร็วๆนะคะ
ค่ะ